สวัสดีค่ะเกณฑ์นะคะรับบทเป็นเกณฑ์หลงค่ะค่ะสวัสดีค่ะโอเอ๋ค่ะรับบทเป็นเอิงเอ๋ยค่ะสวัสดีค่ะป๊อปปี้ค่ะรับบทเป็นหมอมีนค่ะสวัสดีค่ะปุ๋ยฝ้ายค่ะรับบทเป็นดอกฝ้ายค่ะอืแอร์ซีรีส์ขาดแล้วสองทีค่ะผลแฟนๆให้ให้การตอบรับดีมากเลยค่ะแล้วก็เห็นแบบไวรัลในติ๊กต็อกอะไรเงี้ยค่ะอย่าขัดใจเกณฑ์เกณฑ์ไม่ชอบ เอาพูดถึงคาแรคเตอร์ของแต่ละคนก่อนฟาร์แล้วกันเนาะอ่าเอาเริ่มจากเกก่อนค่ะคาแรคเตอร์ของเราเป็นยังไงกิโลคาแรคเตอร์เกนหลงนะคะก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะปากร้ายมากๆเลยเจอใครก็คือเหมือนขาดน้ำตาลพร้อมวินตลอดเวลาค่ะแล้วก็จริงๆแล้วตัวเกนหลงเป็นคนใจดีค่ะแต่ว่าแสดงออกในในแง่น่ะตองวินยังไงก็ยังสวยมากอู้หู้หวั่นใจมากค่ะตอนถ่ายว่าแบบคนจะเกลียดเกนหลงไหมนะ ต่ว่าเกศหลงนี่คือเขาเป็นคนต้องวีแล้วต้องสวยนะยากเราวียังไงให้สวยต่อที่ค่ะตัวละครเอิงเอ๋ยก็จะเป็นคนที่มีความซนๆมีความเป็นเด็กค่ะเด็กกว่าวัยเขาแล้วก็เป็นคนที่ขี้อ้อนเหมือนแมวขี้เกงใจอย่างเงี้ยค่ะก็เขาจริงๆตัวละครเอิงเอ๋ยมีความพูดได้วเนาะแอบชอบได้สิรู้จากโรงเราก็น่าจะรู้หลายคนแบบเร แอบชอบเกนหลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะใช่แต่ว่าเหมือนเขาจะมีภมอะไรบางอย่างในใจที่ยังแบบไม่ยอมบอกใครอยู่ตอนตอนนี้ใช่ค่ะไม่อยากให้ใครรับรู้ค่ะก็คิดว่าตอนเด็กๆเล่นเป็นคนใช้ไม่คิดว่าโตมาจะได้เป็นจริงๆก็ส่วนตัวของหมอมีนจะมีความเป็นผู้นําและก็จะเป็นเหมือนหน่วยซัพพอร์ตที่ดีให้กับทั้งทางเก์หลงแล้วก็ทางตัวดอกฟายเลยค่ะใช่ จะเหมือนคอยให้คําปรึกษาเกณฑ์หลงในเรื่องของความรักเป็นหลักและเรื่องมีเรื่องความรักและเรื่องอะไรคะที่ไปรู้อะไรเหรอคะอยากรู้ก็ต้องไปดูในซีรีส์อยากรู้ไงปรึกษากันไม่จริงๆต้องไม่รู้นะเรื่องเนี้ยต้องเป็นความลับระหว่างพวกเรา อดอกฟ้าเป็นเจ้าของร้านกาแฟาค่ะแล้วก็เป็นคนที่มองโลกเห็นความเป็นจริงแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคนรักแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับทั้งสองคนเหมือนกันค่ะ<ม>เกียรหลงแล้วก็เอิงเอยอืมใช่คของเราเนี่ยตอนนี้ยังไม่ผู่มาจะปอะมาช่างไหนพี่น่าจะได้เจอยังอีกใ,ใกล้แล้วนะที่สามน่าจะได้เจอกันแล้วอ่าใช่ไปถึงว่าเราจะเราจะได้เจอคุณหรือว่าคุณจะได้เจอกัน <laughs> อยากให้เป็นแบบไหนคะไม่อยากให้เจอกันเลยนะคู่นี้เขาเจอกันมาสองทีอย่างฉ่ำแล้วทุกคนอยากเจอหน้าคนอื่นแล้วเราเจอคุณแล้วเราเจอกันไม่เจอฝั่งนี้หรอเจอคเราเราอยู่ด้กันเราจะอยู่ได้กันตลอดอยู่แล้วในเรื่องค่ะจะแบบว่าไม่แยกจากกันเลยก็คือ เหมือนประมาณเออฉันกำลังจะบอกว่าที่ไหนมีเธอที่นั่นมีฉันประมาณนี้เลยยังไงหรือว่าเปิดมาคู่เราหลักกันเลยหรอันเลยคือเหมือนเป็นตัวละครที่หลักกันในเรื่องอยู่แล้วค่ะแบบว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเรียกงไงนัเป็นคู่ตัวอย่างให้คู่ตัวอย่างใช่เอาผู้ถิงการทํางานแบบว่าการมายู่ในซีรีส์เรื่องนี้หบางคนก็คือเหมือน ได้ทำงานร่วมกันมาก่อนแล้วเคยเจอกันมาก่อนแล้วบางคนก็เหมือนอยู่ในตะกตวาน,นี้มาก่อนแล้วแล้วก็วนโคตรแต่อ,จอาจจะเปลี่ยนโอสิชันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเิ่มหลอกพีก่อนเป็นยังไงบ้างแต่ว่าก็ได้กลับมาทํางานด้วยกันจริงๆที่เป็นจริงๆแล้วจริงๆเป็นความตั้งใจของเราเลยค่ะที่เราต้องการที่อยากจะกลับมาทํางานด้วยกันใช่เพราะเราทํางานด้วยกันมาอยู่แล้วแล้ว,ลวรู้สึกว่า สบายใจเข้า,เข,าเข้ากันได้ดีก็รู้สึกดีใจค่ะที่เราได้กลับมาทํางานด้วยกันอีกเพราะว่าจังหวะนั้นที่แต่ว่าพอไม่ได้ทํางานด้วยกันเราก็มีความตอนนั้นนะเสียใจ<ป>มากมากแบบ เศร้าร้องไห้ไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตณจุดนั้นนะคะเราไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะได้แบบว่ากลับมาร่วมงานกันอีกไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมันมีโอกาสโอกาสก็เลยแบบว่าเออดีใจมากๆก็เลยแบบว่ารับเราควาไว้แต่ว่าในชีวิตจริงเราสองคนก็ยังมีเช่นสิทธิ์ตต่อกันตลอดตอนใช่ค่ะตลอดตั้งแต่รู้จักกันจนทุกวันนี้เลยใช่ค่ะเขามาเรื่องเนี้ยมันต้องรับว่าเป็นทุลักก็เลยง่ายคือเป่าอะไรก็เลยก็ง่ายนะคะเพราะว่าเพราะเราสนิทกันอยู่แล้ว มันมีอะไรพอถูกแล้วที่ต้องมาถ่ายทำปตอบสิ่งแวดล้เขาม่เลยต้องปรับไปชองพูเรามันมันไม่ไม่ค่อยมีอะไรให้ปรับเนาะส่วนใหญ่เราจะเป็นการคุยกันมากกว่าค่ะ,ะว่าแบบ้าแบบจะไปในเวไนในเวไหน,ไอ,ไหนอะไร<ม>อย่างเงี้ยค่ะนี่คือเหมือนจริจริงคุณก็เหมือนเป็นเคสตัวอย่างให้คู่ดีเด้วยหรือเปล่า <c oughs> ใช่ค่ะใช่ใช่ไหมเขามาใช่อ่ามาถึงสองคนนี้เป็นยังไงบ้างได้มา เร่องนีเรืร่องนีน้แล้วรับบทนำด้วยต้องล่อนอยก่อน <c oughs> เราเหมือนจะหนีตรงนี้ไม่ได้นะเกศเคยรู้ใช่ไหมว่าเขาก็คือเคยเกิบจะได้แบบว่าเออรับบทเนของเราเเอะไรอย่างเงี้ยน <ih> พอนรอบนี้กลับมาหนูก็รู้สึกว่าก็ดีค่ะเพราะว่ามันจะได้เป็นเ,เรียนรู้ทั้งตัวละครทั้งสองตัวละครเลยเพราะว่าตอนเรื่องตอนที่ <c oughs> ก่อนนานก่อน <c oughs> นาน,าน <c oughs> ก่อนนั้นนะคะก็มีการอ่านนิยายแล้วก็แล้วก็เหมือนแบบรู้จักเกณฑ์หลงมากแต่ว่ายังไม่รู้จักเอิงเอ่ยขนาดนี้ค่ะพอมารู้จักเอิงเอ่ยอย bah, ากจะบอกว่าตัวละครทุกตัวละครเลยค่ะมีเสน่ห์ในแบบของเขาโดยที่ไม่เหมือนใครทุกๆทุกๆทุกๆตัวเลยค่ะก็รู้สึกว่าท้าทายดีค่ะใช่เพราะตัวหนูกับตัวเกตนะคะอย่างที่บอกตลอดเลยว่าเราสองคนจะชอบอยากเขาเรียกนะคาแรคเตอร์กับสิ่งที่ได้รับจะ จะแตกต่างกันใช่ค่ะก็พอกลับมารอบนี้มันแบบมีอะไรมาโอกาสงนี้ที่แบบว่าเราได้ควเามันไปค่ะก็ก็ตื่นเต้นท้าทายมากๆแต่พอเห็นกระแสตอบรับอะค่ะก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยค่ะล้วมันถึเกตบ้างเรียกว่าอาจจะแบบหลายคนอจะยังไม่ค่อคุ้าทำไมคุณถึงตัดสินใจมาแข่งนจริงๆสนใจมานานแล้วค่ะกับกับ กับการมาเล่นยูรีเพราะว่ามันดูมันดูแบบมีเสน่ห์บางอย่างที่แบบว่าคิดว่าตัวเราคงจะมีจุดหนึ่งของของความเป็นยูรีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ชื่นชอบด้วยเห็นแบบเพื่อนๆทํางานกันคนคนคนรอบๆตัวนี่นะคะหลายๆคนก็เหมือนไปเล่นยูริกันอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออถ้าเป็นเราเล่นภาพมันจะออกมาเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยแล้วพอได้ลงมาเล่นจริงๆก็รู้สึกชอบคะ่ะแล้วพอได้มาเจอกับโอเไไ๋เป็นยังไง ดีค่ะโอเอกก็คือเป็นรุ่นพี่ที่เหมือนแบบคอยชักจูงว่าโอเคเราจะต้องยังไงนะการทํางานต่างๆโอเอกจะแบบทิ้งตัวสุดๆเลยค่ะในในในเร,เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นฉากแบบเลิฟซีหรือใดๆก็ตามคือเขาจะแบบทิ้งตัวสุดๆเรียกได้ว่าเราเป็นน้องใหม่สุดใช่ค่ะในวงการนี้คือหนูกับเกไนะคะสลับกันสลับกันในการเอออย่างเช่น อย่างเกี้เขาจะทํางานในวงการมานานมากๆเขาจะเก่งมากๆทําการบ้านเก่งคือเขาจะแบบเป็นคนที่เหมือนแบบตีตีตัวตีความตัวละครได้เก่งและได้ชัดและได้เป็นในแบบของเขาอ่ะซึ่งหนูเห็นเขาเล่นแล้วหนูรู้สึกแบบนี่แหละคือตรงคารคเกอร์ใช่คือเขาเลยค่ะขอบคุณค่ะแล้วแบบขอต้องมาทำงานด้วยกันอะอย่างเงี้ยกับคู้คุณนี้ใหม่ขามาเจอกันแรกเป็นยังไงบ้าง ะะเป็นอะไรที่เชียวมากตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วอย่างที่บอกไปหลายๆคับก,ก็คือเราจะพัดจะผูกได้คู่กันตลอดเลยตั้งแต่เป็นเรื่องบังเอิญแแบบจับชลาหรืออะไรก็ตามค่ะจะได้คู่กันตลอดจนเหมือนรู้สึกว่าค่อนข้างชิดพอในวันที่เหมือนเริ่มเวิร์กช็อปวันแรกเป็นไพรเวททั้งคู่ก็บอกโอยเยว่แล้วว่าเออเราเจอกันอีกแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วล้วก็คุยกันง่ายค่ะตอนเวิร์กช็อปคุณเวิร์กช็อปขอกันทั้งสี่คนหรือเปล่าจะ มีสี่คนด้วยค่ะแล้วก็เป็นสองคนด้วยอ่ออาเอา่ามนะคะรูปพี่มองมีงองยังไงมองคูข่ขเง็นย <c oughs> ังไงน่า,นารักน่ารักดีคะ่ะใช่ <c oughs> เหมือนเขาก็ เขาจะเป็นคนที่แบบว่ามีความชอบงงงิงกันหลังทองสองคนเนี้ยวิวคุณงงงิงกันหลัยอันนี้แทบทากาวติดกันใช่ค่ะอันนี้เขาแาบต้องโกอันนี้เขาี่หลังอันนี้หลันฟุตเทจเขาเยอะมากจริงค่ะดิจิมอนฟุตปินเยอะใช่คู่ดีเขาดิจิตอาฟุดปินเยอะใช่ยังไงแบบเขาเป็นยังไงบ้างคเขาก็น่ารักทั้งคู่ค่ะแล้วก็ในพาร์ทของการทํางานรู้สึกว่าทั้งคู่เก่งมากๆเลยรู้สึกว่า เขาทุ่มเทกับบทบาทที่ได้รับแบบอย่างเต็มที่เพราะเหมือนเราเห็นการทํางานด้านหลังของเขาตลอดอะไรเงี้ยไม่ว่าจะตื่นเช้าออกกองโโหแบบเป็นหลายวันติดๆแล้วก็ตลอดกันแบบหลายเดือนอะไรเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าเพื่อนเก่งมากทาได้เต็มที่มากๆก็ใช่คุณชมเราก็เป็นทีมซัพพอร์ตใช่ด้างหน้าแล้วก็ด้างหลังใช่ค่ะอ่ะแล้วเรายู่คู่นี้เป็นไงที่เขาแบบว่าทากาึุกันตลอดเวลา ขาธรรมชาติมากค่ะทั้งคู่เป็นเคมีที่เข้ากันมากๆลงตัวค่ะคิดว่าเขารู้ใจกันสุดๆเลยอะใช่ใช่แล้วพวกเราก็จะไปเป็นตัวปวดแทรกกลางหางเขาตลอดเราเราแทรกกลางระหว่างเขาตลอดหนูยืนกลางตลอดเราสองสามคนเราเหงาค่ะเอ้างั้นเราก็มีคู่เราบางทีเขาไม่อยู่อะไรเงี้ยเขาไม่ถ่ายใช่เขาไม่ถ่ายหรือสลับกันไปถ่ายนะคะพเราบใช่ค่ะพวก เขากับเขากับเขาจะเข้าซีนด้วยกันสิส่วนหนูก็จะแบบอยู่แบบไม่ค่อยเจอกันใช่ไม่ค่อยเข้าซีนด้วยกันแบบว่าเราเรียกว่าลองเพื่อนอยเราไม่มีเพื่อนนะคะมีแต่เกณหลงมะใช่ท่าขังในห้องไงใช่เพเกณหลงไม่อยู่หนูก็อยู่คนเดียวอยู่กับจานชามใช่ไม้กงไม้กวาดอะไรเงี้ยค่ะอขังขังด้วยอะไรขังด้วยกุญแจมืออายุยมาสักขน้นี้าเขาเอาใจมาขังเราละอ๋อ แล้วในเรื่องอภิกีความหวานเรื่องนี้อะใครเปอร์เซ็นต์ความหวานคู่ไหนมันมากกว่ากันหนูว่าคู่นี้เขาเป็นแบบอย่างค่ะเขาไม่ติดตามเขาในช่องแดงคือเขาอยู่ถูกคือคู่หนคืออย่างอย่างพวกเรามันจะเป็นแค่ในทางเรื่องค่ะมันจะมีแต่แบบหวานหวานหวานแล้วก็หวานหวานร้อยเลยแบบว่าไม่มีอะไรผสมคู่หลักต้นแบบอะไรอย่างเงี้ยคู่หลักต้นแบบเลยค่ะส่วนเขาก็จะเหมือนอาจจะมีความขมมีแบบความ หลายอารมณ์มากๆในคู่เขาแต่ว่าได้ข่าวว่าเลิฟซีนก็จัดเต็มไม่ใช่เล่นป่ะฮะก็ประมาณเรเห็นแต่ใครหลันก็นิดๆหน่อยๆค่ะอุ้ยเยอะไม่ใช่เหรอเอยนิดเดียวเราถ่ายคู่เราบ้างสิของี่ไว้ยังไงคู่เรามันที่จริงเหมือนของเรามันจะเป็นความหวานที่แบบกุ๊กกิ๊กมากกว่าจะแบบว่าไม่ได้ดูเดือดเหมือนคู่เขากุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักอะไร่ แบบนี้ให้ดูดนิดๆแต่ว่า,<ร>าต้องเป็ไปลุ้นดูว่าจะแทบเท่าเขาหรือเปล่าเอ้ออเาถ <c oughs> ้าเราก็ต้องขายมีหงงนูเห็นค่ะมีฉากที่อยู่บนเตียงกันแต่หนูไม่รู้ว่าคืออะไรแต่หนูเห็นแบบหน้ามองแบบใช่ไหมคะอยู่อยู่ในห้องด้วยกันอาจจะแค่เ <c oughs> พิ่งตื่นนอนก็ได้อ๋อโอเคยังไงคะยังไงขายคู่เราหน่อยสิจริงๆอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวหลุดไม่เดีบว่าหนูคนรช่อกลช่แบบว่าสปอยแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้านคำแบบเออสำหรับหนูเปอร์เซ็นต์คู่หนูก็เต็มร้อยอยู่แล้วค่ะอ๋อแล้วเป็นไงคะพอตอนที่เราต้องมาถ่ายในฉาก่มันกีกากมีความแบบมันเขินไหมเขินอยู่แล้วเพราะว่าส่วนตัวหนูอาจจะใช้อินเนอร์ในการเล่นอินเนอร์หนูก็ต้องเขินจริงๆรถึงจะเล่นออกมาได้ เนือเคยน้องคืออย่างต้องนึกค่ะเหมือนอะไรคือเหมือนจะอายใจคือเหมือนเวลาเขาเล่นนะคะเขาจะแบบบางทีอ่ะเขาจะแบบว่าเหมือนใช้อินเนอร์แล้วเขาไม่เตรียมกับเราเลยบทจะทําอะไรคือนเขาเอาตู้เลยแล้วหนูก็แบบว่าจังหวะถ่ายอยู่แล้วก็อ่หน้ากล้องเราก็ต้องแบบรับร erm ับมือกับเขาให้ทันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีจังหวะอย่างเงี้ยหลายๆครั้งค่ะเล้รับมือไหวไหม ทำเพื่อไวไหมสบายแต่ว่าพอคัดเท่านั้นแหละนี่ไม่เตียมกันเลยเลยก็โอนเงินบงนอ้าวมันก็ต้องบอกว่าเจอที่เราต้องค้าหนูรู้สึกว่าเขาโกะมากเลยอ่ะภาพที่หนูมองเข้าไปคือเขาดูเฟรนด์เฟรดแบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นเสาแล้วพอหนูเล่นกับเขาเขาโกะจังเลยอออ่ะเราพูดเราพูดเราอะไรยังไงเธอชิชูค่ะกินซับน้ำตาเช็ฟน้าอ๋อ คู่เราคือเป็นอะไรที่หนักหน่วงทุกซีนไม่ว่าจะเป็นซีนดราม่าซีนอารมณ์ซีนเถียงกันสามนักกระดาษพวกเราสองคนไม่เคยได้แบบปกติไม่มีอารมณ์ปกติค่ะก็จะมีทุกทุกซีนก็จะมีอารมณ์ของตัวละครที่ค่อนข้างแรงเลยค่ะแต่มันก็มีความน่ารักอยู่นะในซีนของคุณอะไรแรกแรกนึกบอกว่าอุ้ยไม่ใช่ไม่เลยแต่แต่ละ ก็ไดมีความน่ารักเลยน้อยอะไรอย่างนี้มีใจค่ะที่ทุกคนมองเห็นมันก็มีนะคะอย่างซีที่แบบคุณลองไปจับเขาดูอย่างเงี้ยไปลองตอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความน่ารักอยู่ค่ะแต่ว่ามาถามกันเริ่มซีนของคู่นี้จะเป็นยังไงสุดยอดเราก็ลักตีตัวเองเลยเลยเอ่อหนูพูดยังไงดีมัน เหม,นนะะม,มันเป็นอะไรที่ต้องละเมียดละไมกับมันค่อยๆไต่ขึ้นไปจนถึงจุดที่จ <น S 1> ุด<น>ที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคิด <laughs> ผู้กำกับต้องการใช่เราเราอินเนอร์เราใช้อินเนอร์เหมือนใต้เรา <laughs> หนูก็ดูเขาเป็นตัวอย่างเขามีความตลอดเวลาแล้วมือไม้เขาถึงตลอดเวลาเอ้เราก็เหมือนกันมือไม้ถึงยังไง ดูเห็นเขานั่งด้วยกันเขาก็แตะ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 ,แต,ะตลอด <c oughs> ลนะก็คุณบอกว่าเขาทากาวติดไว้มันมีพลังงานดึงดูดไง<ม>อันนี้เขาก็อยู่กันมานานเพราะมันแบบมันแซบบแบบิงกันแล้วก็จะมีความแบบ<ม>อืมทำไมอันนี้คือเราพูดเพราะเราอุราเลยป่าะป่าอยากถูกจับหรือว่าอยากตดนหรืออยากไปจับเขาเปล่าไม่เป็นไรให้ <c oughs> เขาจับได้ไหมได้แล้วแต่จับเป็นไงแล้าจับเปบนไนคะแล้วแต่เขาเลย อยากให้เขาจำแบบไหนอให้อวยจำแบบไหนอยากจำแบบไหนอยากให้เขาจำแบบไหนอยากให้เขาจำเอ๋ยแล้วแต่เขาดีกว่าเขายังจำแบบไหนก็ได้เราเวยอยากจำแบบไหนตามฟิลค่ะเราฟิลแบบฟิลนี้จับแต่เขาอยากให้จับแล่ถ้าอยากจับต้องไปดูในซีรีส์ว่าเขาตามฟิลขนาดไหนใช่แต่เราอันที่ถามจริงเนี่ยอยากให้จับไม่ใช่หรอพี่พี่อุตษณชวนนะเนี่ยจับ เดี่ยวอยากให้จำกันหนูไม่ท้วงป้าพบพี่จับกันตลอดเป็นไงข้าอยู่ไหเราเป็นชิปเปอร์อันนี้เราเป็นชิปเปอร์นะเราต้องเป็นชิปเปอร์อยู่นะหนูเป็นกับตันรีเขาเอ็มซีเขาส่งคนเลยนะสมัครวีพีคือรอดูเดี๋ยวเดี๋ยวรู้หเลยพี่รีเควสได้เปล่ะได้ไหมพี่อยากตจำกับตันรีเควส Why Why พี่อยากเห็นแบบจับแก้มได้ไหมจับอะไรจับแก้มได้ไหมปกติหนูจะอีกแก้มเขาค่ะอีกแก้มเป็ไงเออใช่เพราะแก้มเขาเยอะเขาเขาจะชอบบอกว่าตัวเองอ่ะเหมือนเหมือนซาลาเปาแต่หนูว่าไม่เหมือนนะคะเหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนเขาเปิาลาาหรอเขาเหมือนของเราหรือเปล่าอุ้ยรู้ละใครแบบเชมเบอร์ชาวคนไทยรู้ละกับตันกับตันแต่ว่าตรงนี้ะต้องมีแบบมันแล้ว ออกไปแล้วไปแล้วนายกับตันเรือบอกเหมือนซิวว่ามันมียังไงนะะกับตันเรือบอกพี่มือนซิว่ามันดีกับตันสมองไหลแล้วเขาไป่ใช่ยังไงมันดีค่ะน่ารักดีไม่ได้เดมิวว่าเป็นนักแสดงหรือเปล่าในมิวว่าเป็นชิปเปอร์หรออุ้ยเดี๋ยวเขารู้หมดเดี๋ยวเขาจะินนี่มานานชอบโมเมนต์ไหนคะหนูชอบทุกโมเมนต์เลย บางทีแบบว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันเราก็แกล้งแกงให้เขาลองเล่นนั่นเล่นนี่จริงๆเป็นความต้องการของเราเองคาต้องการของเราที่เราอยากปปี้ทำของเราเหรอเฮ้ยไม่ใช่ชัวแน่นอนเขาจะมีคำสับที่เรียกกันค่ะเขาเรียกว่าอเธอแล้วไงแล้วเราอยากถูกเรียกาหรอเ้ยเลยเเขาเเข้มแล้วเเลยอาคาจะเรียกกันเธอเธอแล้วอยากถูกเรียกว่าอะไรคร หนูก็เรียกอะไรก็ได้ค่ะใช่เรียกแบบเรียกได้เลยอยากเร oui? like ียกอะไรก็เรียกได้เรียกอะไรเด็กหนูเรียกว่าแฟนหรือเปล่าหลุดแล้วหลุดไปแล้วเอออ่ะถ้าเราถ้าเรามีคนพิเศษเราอยากให้เขาเรียกเราว่าอะไรคะเรียกว่าเธอก็ได้เธอเออไม่อยากเป็นคนพิเศษหรออุยไม่อยากหรอ เขาเอาจะน่ารักขนาดนี้อ่ะไม่พูดดีกว่าเขาสัตว์กับแก้มเรโลนาเราเราเขาเขินกันอยู่ชัวร์เถอะดูปรมาตาเขาไม่เห็นเป็นอะไรเลยโรชิュมากเลยอ่ะก็คือดิ่งเลยเออยังไงเรามีวิธีจัดการยังไงคะกับคู่เราหมายถึงจัดการเรื่องไหนหรือว่าเขาจัดการเราทังฝ่ายเดียว Why เออส่วนใหญ่หนูโดนจัดการมากกว่าปกติหนูจะชอบแบบตัวจัดการเขาแบบทำอะไรแต่หนูก็ดูดูแต่หนูก็แกล้งแต่เขาชอบแกล้งแกล้งก็กลับเราชอบแกล้งคนไร้สาระทุกเรื่องอ่ะหนูเดินมาหนูก็ยังผิดแล้วอ่ะคือเขาห่าเรื่องแล้วต้องผ่านเรื่องให้พูดสักอย่างหนู่เคยบอกเขาว่าถ้าหนูเขาไม่พูดเขาจะนอนหลับไหมหนูเชื่อเขานอนหลับคือเขาเป็นคนเหมือนแบบว่าสมมติเราเราเตียมอะไรกันสักอย่างว่าสมมติว่าพูดว่า เย้สวัสดีค่ะสมุนนะห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีค่ะเลยเย่หนูไปแล้วเนี่ยคือเพิ่งวิ่กันเมื่อห้านาทีที่แล้วก็จะแบบนี่ฉันเพิ่งวิ่เธออะไรอย่างเงี้ยก็จะดุแบบเล่นๆอย่างเงี้ยค่ะดูว่าจริงๆเขาไม่ลืมแบบเขาขยันเราเอออยากให้มีบทบาทในชีวิตหรือว่าอันนี้คือความจริงที่ต้องเฉลยได้แล้วอยากเขาบอกอยากให้มีบทบาทในชีวิตเขาอยากเขารับบทอะไรล่ะ นางวีนค่ะอยแเขาเลยนางวีนเลยสเปิดการตีบแล้วนะเขาชอบเกลลงเกลลงพี่แท้จริงเกลลงเอออ่ะถามเลยถ้าสมมติว่าเราแบบมีโอกาสนะเราแบบพอที่แบบเนี่ยเราอยากลองเป็นตัวละครตัวอื่นไหมอยก็อยากลองอยากลองเนาะไปถึงว่าในเรื่องนี้ใช่ใช่รู้สึกอยากแบบขอไป อยู่ในเรื่องเราจริงๆเราอยากลองเป็นคนอื่นไหมเพราะว่าบางทีว่าพอเราเล่นเป็นตัวเรามันก็หนักหนาสาหัสอดีคิดแล้วนะเีา้คิดแล้ว <c oughs> คิดแล้วเรอยากเป็นหมอทอแย่งเราทำไมเรอยากเป็นหมอทศอ่องะรรู <c oughs> ้สึกว่าน,นุกดีคะ่ะที่แบบเหมือนโฟเป็นคนนู้บบนคนนี้คนนี้ทีแล้วก็ช่วยคนอื่นง่ายด้วยอืออะของคุณแล้วคนเนะหนูอยากอยากเป็นหมอทษเพราะว่าจริงๆหมอทะในเรื่องมีกัดกินหลงด้วย ท่ไมแบบว่าแอบตอนแรกๆที่เจอแบบโดนดหรเออไม่ใช่แบบชอบโดนดุบอกเขาไปชอบโดนดูโดนดุเสร็จแล้วก็เหมือนแบบเราก็แกล้งเขากลับอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่สนุกแล้วหมอโทษเขาเขาเป็นหมอ้ดยหนูอยากรู้ว่าแต่หมอโทษเขาไม่มีซีนหมอเลยใช่ไหมไม่รู้เขาเป็นหมอจริงหรือเปล่าเขาบอกเขาเป็นหมออยู่รัการศึกษาล้ทั่วไปไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะเราต้องป่วยไงเราถึงจะเจอเขาจริงๆก็เป็นบท บทบาทหนึ่งที่น่าสนใจอ่ะน่ารักดีค่ะทำเมคเกอร์อะไรกับใครหรืออยากเป็นแม่เกลนหลงค่ะทำไมคะเพราะว่าเขาคือแบบอยากอยากเหมือนเลี้ยงลูกอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่นะสวยแล้วรวยมากสวยและรวยมากเป็นต้นแบบไอดอลหนูเลยกราฟอย่างเดียวใช่ไม่ต้องทำอะไรค่ะก็แบบสวยสวยรวยๆไปวันๆแล้วก็ดูแลลูก ไปดูดวงผาลูกไปดูดวงเอผาลูกไปดูดวงแต่เป็นเป็นรู้สึกว่าเป็นเออตัวละครที่สําหรับหนูนอกจากความความพวงนั้นรู้สึกว่าเขาเขาเป็นแม่ที่น่าสนใจดีค่ะก็เลยแบบถ้ามีโอกาสอ่ะถ้าอยูเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยก็คงอ๋อยากเป็นแม่แล้วอยากเป็นแม่แล้วใจเย็นอล่อดคุณแม่ไปใส่ได้ไงเลยเหรอเด็ดตัวละครแม่แม่ลูกแบบเหมือนเพื่อนกันอะไรอย่างงี้ได้ยูอ่าล้วเลยอะค่ะ ก็เกณฑหลงแล้วกัน,นะค่ะเอ,ออยากลอง<ช>อยากลองอยากลองค่ะอยากลองเป็นโพไซายป่ะแล้วเราเอิงเอยจะเป็นรูปแบบไหนอะเอิงเอยก็ต้องเป็นคุณไงได้อลองดูไมาเราหู อยากเห็นไหมคะให้เกสเป็นเอิงเอวยแล้วหนูเป็นเกนหลหนูว่าไม่ขอดูเทปที่หนูแชท <laughs> จะ <laughs> เป็นคลิสุดท้ายที่หนูทำจริงๆอะค่ะในเรื่องเนี้ยมีการอุ้ยพูดไม่ได้อีกมีการอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่เอาง่้ยเงี้ซีนที่ถ่ายไปแล้วกันโอเคค่ะเออให้คุณแบบว่ามันมันต้องเป็นซีนที่แบบว่ายื่นหน้าเข้าไปใกล้อ่ะแบบว่า ก้ารักตะลักไม่ล่ะอะไรเงี้ยอันนี้คือกับตันต้องการใช่ไหมดูว่าฝ้าอย่าดูค่ะอย่าดูค่ะเออเนมี่ตามมันเป็นเราบัตรบัตรหลังเราบัตรวีดีนพีเนีเที่ยงบัตรแถวหลังเลยนะหลังท้องด้วยยังไแค่ไหนลองดูหน่คือว่าเออในเรื่องใช่ไหมคะก็จะมีการที่เล่นได้หลายหลักหนูก็จะมีไม่ใช่แค่เออในความเวอร์ชันออนค่ะก็จะมีอีกพาร์ทหนึ่งของเมดเล่มสองค่ะ ท้างไหนคุณแต่เนี่ยพี่อยากอยู่พันเนี้ยพี่ออดไปแล้วเหรือว่าสาวเปลี่ยนเรื่องกันนะคะง่ายๆเราก็จะได้เป็นเกนหลงแบบชัดๆไงออย่างเงี้ยอ๋ไหนลองเล่นซีเป็นเกนหลงไม่งั้น๋ยวเอาขัดใจก่าให้โอเอเล่นเพราะว่าแบบว่าพี่อยากขัดใจชาติจ่างเงี้ยเกมไม่ชอบคนขัดใจเราอยากทำนั่นเองดีเลยหนูทำน้ั่นเองเราต้องออดยืนกับเราต้องแบบรักแม่รักแค่ทำนั่นเ่ง อะไรเราลองดูเล่นกับกล้องก็ได้เขาเลยให้เราเริ่มก่อนเลยโอเคเขินหรือว่าอยากให้เขาเล่นก่อนให้เขาเล่นเป็นเอิงเอ่ยแล้วหนูเล่นเป็นเกลงงหรอคะใช่แต่ว่าหนูหนูเล่นรับได้ที่ไหน่อยขนาดนี้ได้ค่ะไม่ต้องทำอะไรเฉยรับหน้ารับหน้าเขาอย่างเดียวจะจะรับใจเขาหรือเปล่าก็รับราเรามันจะได้หอตบนี้ กตอยู่ก่อนอยู่ก่อนไหนเล่นนีรักไปแล้วรักไปลวน่ารักไปแต่หลับหัวล่าใส่เขาเหรอคะไม่ให้เขาเล่นี่อ๋อโอเคพี่คะหนูโอเคค่ะน่ารักน่ารักนิดแขนหลงนุ่ดหรออโอ้แล้ว เชไม่ชอขัดใจเราอยากขัดใจเกณฑเกณฑไม่ชอบดูได้แค่เนี้ยเหรอก็ดูหน้าเขาสิคะเพราะว่าเขาดุกับเราคือหน้าเขาแบบคือหน้าเขาอะคือมันจะมีพาร์ทนึงในตอนที่หนูโกรธเขาหนูพูดตรงๆงเลยค่ะว่าพูดกับบอกว่าขอโกรธกว่านี้แล้วหนูเห็นหน้าเขาอะแล้วหนูรู้สึกว่ามันโกรธไม่ลงจริงๆอะเราตัวอย่างว่าเวลานูเวลาดูฝ้ายทำไง ลุงพี่ทีท่ี่ไม่ต้องแบบนี่นี่อันนี้เกเล็อนะเดี๋ยวแค่อันนี้เป็นเออ <c oughs> เออเพราะว่าอันนี้มบินบินไหวเดี๋ยวเนี่ย <c oughs> เราจะผิด <c oughs> กัดนหมดแล้วเป็ก็จะผิดเกันไมาเราแค่แบบเรารู้ว่าพ่อเขาเป็นคนแบบโกโก้นิ้นดึ่งเปิรนเปิร์นมันเลยต้องมีคนคอยแบบดูแลย่<ห>แบบต<ห>้อง <พ aut S 1> หกลุกไป แต่ลองฝ้ายลองโชว์โชว์ปอบขามันก็ตงไปเลยนะเพราะทุกิกหน้าลอยเออให้หนูใช่ให้หนูเป็นเดินเงยไงรักไปตลัดตลอดประโยคเกี่ยวกันเออมีสมาธิหน่อยเราอ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บหน้ารักเรารักไหม เล่นหนูต้องพูดเลยนะอย่าขัดใจเกณฑ์เกณฑ์ไม่ชอบรับพูดเองตอบเองอย่าขัดใจเกณฑ์เกณฑ์ไม่ชอบปล่อยฉันปล่อยฉันเดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวพี่จะรอดูตัวละครเดีย๋ยวพี่จะให้เราเปลี่ยนโรเล่บ้างเปลี่ยนโรเล่เปลี่ยนรอเดี๋ยวกัย พูดหัวรอห,หรอหทำไมชอบหรออ๋อเป็นชิปเปอร์เหมือนกันเป็นชิปเปอร์เรียวชิปเปอร์แต่ชิปเปอร์ชอบชิปเปอร์ชอบอะไรคะชอบโบ,บในโมเมนต์ไหนคะชอบเหน็นเขาแกล้งกันตีกันเนาะตีกันกเพราอยากถูกแกล้งมากหยุ่มกันนิดนึงเราอยากถูกแกล้งหรออาจจะแบบนั้นอาจจะชอบซาดิสเฮ้ยอุ้ยอ่ะสุดท้ายแล้วให้สาวๆมากซีนี้หน่อย ก่อนที้จะบอกว่าไปไกลกว่านี้จบโ <laughs> <Okay. S 1> อเคค่ะฝากซีรีส์หน่อยเราต้องฝากตัวละครของแต่ละคนให้แบบแฟนๆเราเป็นกำลังใจนะคะค่ะฝากเมทเดอร์ซีรีส์ด้วยนะคะมารุ้นกันค่ะว่าเกณฑ์หลงจะโดนปราบไหมแล้วก็แต่ละคนจะมาช่วยเกณหลงเมื่อไหร่นะคะรับร <laughs> องว่าแต่ละอีพีเข้มข้นขึ้นแน่นอนค่ะค่ะ <laughs> ก็ฝากถึงเอิงเอยนะคะอยากรู้ว่าเอิงเอยมีปมอะไรหนะักแค่ไหนแล้วจะแก้ยังไงเกณฑ์หลงจะช่วยได้ไหม mm hmm. ติดตามได้ในวันนี้ค่ะทุกวันอังคาระคะ่ะสี่ทุ่มสาค่ะที่ช่องอมรินสาค่ะแล้วก็ย้อนหลังได้ที่ VTV version Uncut นะคะ VTV ค่ะ VIP ก็ดูได้ชัดด้วยแล้วก็ดูได้อีก EP หนึงด้วยค่ะค่ะแล้วก็ฝากติดตามตวละครพวกเราสคนด้วยนะคะว่าจะไป ร้างความหวานยังไงให้กับในเรื่องบ้างแล้วก็กับครูเขาด้วยใ่าค่ะก็ขอฝากดอก้ายนะคะแล้วก็หมอมีนด้วยรับรองว่าความหวานเต็มร้อยแน่นอนค่ะกับการขึ่นจอใช่ตรงี้การนตีิดยอรปเปอเร์ของโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ